สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาให้ชมธนบัตร ยี่สิบ แบบ เก้า นะครับ รุ่นโทมัสเดลารูนะครับ ทั้งอัปเดตราคาแล้วก็บอกรุ่นด้วยนะครับ ว่ารุ่นไหนพิเศษแพงหรือถูกนะครับ เริ่มต้นจากลายเซ็นธรรมดา สภาพใหม่ๆร้อยกว่าบาทนะครับ สภาพเก่าแล้วก็จะเหลือราคาอยู่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วแต่สภาพนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเลขตองนะครับ เลขที่มันเป็นเอ่อเหมือนแบงก์บาทใบนี้เนาะ จะเป็นเลขตองนะครับ ราคาจะเล่นหาตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น ถ้าหมวดก็เป็นเลขเดียวกันด้วยก็จะเล่นกันเป็นแสนนะครับ ต่อไปจะให้ดูขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ standard ตัวธรรมดาที่สุดนะครับ แล้วก็จะขยับขึ้นมานะครับ เป็นลายน้ำพานนะครับ ปกติเนี่ยลายน้ำพระเศียรเนี่ยร้อยกว่าบาท ใบนี้ก็จะขยับขึ้นมาเป็น ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับในนี้จะเป็นลายน้ำพานนะครับ ลายน้ำพานเนี่ยจะเก่ากว่านะครับ ในคนสะสมจะเรียกพระพักแก่เนาะ ก็คือจะเป็นพระพักแบบนี้เนาะ ส่วนพระพักหนุ่มเป็นยังไง พระพักหนุ่มก็จะแพงขึ้นมาอีก อ่า พระพักหนุ่มก็จะเป็นแบบนี้ให้เทียบกันนะครับ พระพักหนุ่ม พระพักหนุ่มก็จะทรงพระเยาว์กว่าเนาะ ราคาเล่นหาในลายเซ็นธรรมดานะครับ ตอนนี้นะสภาพใหม่ๆก็ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าพับเมื่อไหร่เหลือหลักร้อยเลยนะ อันนี้ดูให้ดีนะ พับกับไม่พับใหม่ไม่ใหม่เนี่ยราคามันต่างกัน สิบ เท่าเลยนะ ถ้าใครสงสัยนะครับก็จะถือของมาที่ร้านก็ได้นะครับ ร้านมีสาขาบางใหญ่นะครับ แล้วก็มีสาขาจตุจักรตึกแดงนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับ ก็ส่งรูปทางไลน์ของทางร้านมาได้เลยนะครับ